อุ้ย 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 มาแรงเลย มาแรงเลย อุ้ย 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 โอ้ย โอ้ย อีกแล้วเหรอ อ๋อ มาละ ตำนานผี แม่ <laughs> เห็นเล่มนี้ทีไรแล้วใจตุ้มตุ้มต้อมต้อมเลย หน้านี้อ่านไปแล้ว เอ้ย อุ้ย โอ้ ผีถ้วยแก้ว โอ้โห มาเป็นชุดเลย คอมโบเซ็ต โอ้ย ดูสิเนี่ยพร้อมเลย ธูปเทียน กระดานก็มี แก้วก็มี โอ้โห เปิดหนังสือปุ๊บมาเลย เอาไหนลองปิดสิ เฮ้ย โอ้โห ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ นะเนี่ย ไหนลองเปิดสิ อุ้ย โอ้ โผล่ออกมาจริงๆ ด้วย โอ้โห วิธีเล่นก็คือต้องมีอุปกรณ์สี่อย่าง ธูป เทียน กระดาน แล้วก็แก้ว อ๋อ ต้องมีเครื่องเซ่นด้วยนะ แต่เราไม่มี อ๋อ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร แล้วอยากจะถามอะไรก็ให้คิดไว้ วิธีเล่นก็คือต้องจุดธูปจุดเทียน แล้วเอาควันเทียนใส่เข้าไปในแก้ว แล้วเอามือแตะแก้ว อยากถามอะไรแก้วก็จะเดินไป ข้อห้าม ห้ามเอานิ้วออกจากแก้วเด็ดขาด แล้วก็ห้ามเลิกเล่นก่อนจบ เล่นเสร็จแล้วต้องเอาแก้วไปฝังดินหรือเก็บไว้ให้ดีๆ มิฉะนั้นต้องระวังให้ดี ผีจะติดตามเราไป เฮ้ย ไอ้ย่า ห้ามทำแก้วคว่ำด้วย โอ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แต่ว่าต้องลองเล่น ต้องลอง ต้องลอง สักหน่อยไหม สักหน่อย เอาจุดเทียนก่อน แล้วก็ตามด้วยจุดธูป คราวนี้ก็ขอเชิญดวงวิญญาณก่อน โอมนะโมพุทโธทายะ ขอเชิญดวงวิญญาณที่อยู่แถวๆ นี้มาสิงสถิตอยู่ในแก้ว เอาควันธูปใส่ในแก้ว แล้วก็คว่ำแก้วไว้ โอ้ย เสียว <laughs> โอ้ย ตื่นเต้น เอาละนะ พร้อมแล้ว เอานิ้วมาแตะบนแก้ว เอ๊ะ ได้ไหมเนี่ย มาหรือยังอะ มาหรือยัง สงสัยไม่ว่างมามั้ง โอ้ย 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 มาแล้วเหรอ มาแล้วเหรอ โอ้ย ตกใจเลย อยู่ดีๆ ก็ขยับได้อะ ท่านมาแล้วใช่ไหม โอ้ย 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 เดินแล้ว เดินแล้ว เฮ้ย อุ้ย อุ้ย มาแล้ว มาแล้ว คุณผีถ้วยแก้ว ถามอะไรก็ได้ใช่ไหม อุ้ย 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 ใช่ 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 คุณเป็นผู้หญิงใช่ไหม อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว จะใช่ ใช่ อ้าว ไปไม่ใช่ อ้าว อ้าว ใช่ แล้วก็ไม่ใช่ด้วย โอ้ย ยังไงอะ เอา อ๋อ ทั้งใช่แล้วไม่ใช่ แล้วมันยังไงล่ะเนี่ย โอ้โห งั้นคุณเป็นผู้ชายใช่ไหม เอา ไม่ใช่อีก เอา ทั้งใช่แล้วก็ไม่ใช่ เอ๊ะ มันยังไงล่ะเนี่ย โอ้ ยังไงเนี่ย อ๋อ สงสัยเป็นกระเทย โอ้ โอ้ย โอ้ย โกรธใหญ่เลย โอ้ย ขอโทษ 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 ไม่ได้ว่านะ โอ้ ลุงขอโทษ ขอโทษ ขอโทษ อย่าโกรธนะ โอ้โห